จ้าหมู่เพิ่นอยู่พี่
อุ้ยพี่น้องผมงามอยู่ครับผมมันนี่
หมู่เพิ่นอยู่พี่หมู่เพิ่นอยู่พี่หมู่สี่จ้ะ
นี่ครับผม โอ้ย พอแล้ว หมู่สาม
สามจ้ะ
แขนเนาะอุ้ยงามเลยครับ
หน่อยๆคู่ของพ่อกิ๊กคักแห้งจ้ะพี่น้อง
ขาวบริสุทธิ์
ยังกันเจิงเถิน ปื๊ด
ขายาวอยู่เนาะ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศหลักอะต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
นี่พบกันวันที่6แล้วเนาะจ้า6 กรกฎาคม 2568จ้ะ อันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะหลังจากเขาไปได้พอกันมื้อนึงเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานพ่อกิ๊กท้องเสียจ้ะ อาการบ่ดีเลยบ่ได้เข้าป่าเนาะ
แม่นครับผม
วันนี้ก็ไข้แน่ขึ้นก็เลยพามาเขาป่าค่ะป่าบ้านหนองเม็กเนาะค่ะตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ป่าลางเนาะบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาเนาะ
แม่นครับผมอาการยังบ่ทันปานใดครับผมเต็มร้อยครับผม
เต็มร้อยเนาะบ่ทันเต็มร้อยเนาะ ไปลุ้นนำกันเลยจ้ามื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผม เอาครับผมเริ่มต้นเข้ามาเลาะเบิ่ง เห็ดผึ้งครับผมเข้ามาให้ผึ้งก่อนได้อครับเห็นแล้วครับผม หลังจากบ่ได้พอกันมานึงครับผม เป็นผึ้งแดงคามครับ เอ้ยดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆครับผม
อีดอกบักใหญ่เลย จ้า ปล่อยแล้วจ้า อ๋อเพิ่นอยู่พี่เนาะ
แม่นครับผม
อ๋อพี่ค่ะ พี่ ขาเพิ่นกะจังไปสมอยู่บ้านเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
จ้ะ โอ้ย
<laughs> ระยะเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะครับ
จ้ะ
เอ้า ออกมาสองดอกเลย
เป็นงามเลย จ้ะ
นี่ดอกนึง
ถอยเกาะถอยเกาะได้บ่ละดอกนี่
ได้
โอ้ จ้ะ
โอ้
ดีอีกดอกนึง ปกไว้มานั่นพี่น้อง
ดอกใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่อยู่
โอ้ยแต่ว่าใบไม้หลายขนาด
บางท้องเพิ่นได้อยู่จ้ะ
โอ้ ท้องเหลืองดีเนาะ
ท้องเหลืองดีอยู่จ้ะ
มันไปอยู่ได้
จ้ะ อีกจ้ะ หลายดอกนี่เนาะผึ้งแดงขามเนาะ
แม่นครับ ดอกน้อยๆ ก็จะมีครับผม
แม่นจ้ะ อีกจ้ะ โอ้ย บ่ได้เลย ได้แต่ดอก
โอ้ย งามครับดอก
สองดอกก็
สองดอกเนาะ เห็ดคู่
จ้ะ ดอกคือหัวใจแท้
<laughs>
เนี่ย
บานแล้วครับเนาะ
<laughs> เอาไปได้มา
โอ้ นี่ครับผม โอ้ย ขาครับผม
ยาวตันอยู่
ตันครับผม นั่นๆๆ เมื่อกี้ เห็ดผึ้งไข่ ผึ้งไข่ ผึ้งขาว
ลูกชายแต่นั้นนะ เห็ดปุ่งไปมาเลย
เห็ดปุ่งไปบ่
นอกกดเด้แต่น้อยๆ เพิ่นบอกบ่ชัดพาเพิ่นมาหาเห็ด
เพิ่นเรียกว่าเห็ดผึ้งไผ่
แม่นจ้ะ
เฮ็ดหยัง
โอเค
อุ้ย เห็ดผึ้งข้าวแคนครับผม มันไอ้แคนเห็นอีกแล้วครับผม
อันนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ดอก
ปู สี่ดอกพี่น้องผม
ดอกใหญ่เลย
เอากระตากไปที่ไหนแม่น
จ้ะ ดอกใหญ่ดีเนาะ อวบๆ เลยจ้ะพี่น้อง ข้าวแคน นี่เพิ่งข้าวแคน สามดอกเต็มกำเลยจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ ดอกใหญ่กว่าหมู่
เพิ่นเกิดก่อนหมู่นั่น เอ้ย
สิพี่ สิพี่ น้องดำ
น้องดำครับผมบัด เออ
จ้ะ นี่จ้ะ
น้องดำครับผม
น้องดำอีกจ้ะ อีกอ่ะ
ดอกแรกได้ครับวันนี้
ของวันนี้
ละโงกครับผม
ดอกแรกของวันนี้
เอ้ย ได้เป็นยาอยู่จ้ะ
เป็นยาหยัง
ไข่เพิ่น แม่น บ่แม่น
บ่แม่น ว่ามันไข่เพิ่นบ่แม่นจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอก ดอกเดียวจ้ะ หมู่เพิ่นอยู่พี้
อุ้ย พี่น้องผมงามอยู่ครับผมมัน
หมู่เพิ่นอยู่พี้ หมู่เพิ่นอยู่พี้ หมู่สี่อยู่จ้ะ
นี่ครับผม
เอ้ย ได้จิ้มอยู่เนาะ
ได้จิ้มอยู่ครับผม เพราะมันเห็นดอกเดียว ที่ได้แต่เพิ่นมีหมู่อยู่ครับผม
มีแฟนอยู่ จ้ะ น้องตะไคร้จ้า
ตะไคร้ปีนี้ออก
ตะไคร้โพน ตะไคร้หอมแม่นจ้ะ
เปิดดู น้องแคน งามๆ เลยนะครับผม
โอเค โอเค สวยๆ เพชรคู่ ปื๊ด
เพชรคู่เนาะ นี่งามเลยครับผม
งามจ้ะ
สองคือกัน
โอ้ย คู่ของแม่กิ๊กบ่หันหน่อยๆ นี่คู่ของพ่อกิ๊กคักแฮงจ้ะพี่น้อง
มันสามหัวที่ข้างหลัง
สอง สอง ไอ้สอง สองกัสนะละละดอกไง <laughs> มันอยากได้หลาย <laughs> สองจ้ะนะ
เอ้ย งามแฮงครับ
สองพ่อกิ๊กชนะแม่กิ๊กจ้ะ เพิ่นดอกใหญ่กว่าจ้ะ น้องดำจ้ะ
ต่อน้ำน้องดำต่อครับผม
นี่จ้ะ จ้ะ
มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาก็เล็บน้องดำปลาล่างไปครับผม จ้ะ เขาแค้นเนาะ
จ้ะ
แค้นอีกเด้อครับ
อีกแล้วจ้า งามๆ อีกแล้วจ้ะ
ละโงกขาวครับ
สีขาวจ้ะ ขาวจุ่มนะ โอ้ย จุ่มเถาไป
ต้องเถาเปื่อยเบิดปะ
เปื่อยจ้ะ อันนี้ดอกบาน
ใช่ละ นี่ เอ้า บ่เห็นเลยนี่ เห็นแต่จูม เอ้า
เอาอยู่บ่ บ่ดอกเนาะ
บ่ เป็น
เพิ่นสิล้มละ
มันสิล้มนะครับผม เอาไว้เป็นเชื้อไปครับผม ไปครับ ลุ้นนำกันอีกเด้อครับมื้อนี้ ว่าสิมาอีกบ่ครับผม นี่ครับผม เห็ดผึ้งนกยูง
ปัดปัด คือขายาวแท้
เห็ดผึ้งแดงขายาวครับผม หรือเห็ดผึ้งนกยูงเหรอครับผม
ขายาวเฮียงกันอยู่นี่ เจินเถินอยู่เนาะ
แม่นครับ
ปื๊ด
ขายาวอีหลีครับผม
หลุดกันหน่อยหนึ่ง
<laughs>
จ้ะ สวยๆ แดงๆ เลยเนาะ
แม่นครับผม
อุ้ย พออีกแล้วจ้ะ
นี่สามครับผม
สอง
เออ
สี่
สี่บ่
จ้ะ
โอ้ เขาทาอยู่ครับ เอาเลยกิ๊ก นึกว่าเห็นมาแนมเห็นดอกเดียวเนาะ
ดอกใหญ่เพิ่นบ่
เพิ่นสูงกว่าหมู่
แนมเห็นแต่ดอกใหญ่บ่
แม่น เพิ่นโดดเด่น
ดอกน้อย
ดอกน้อยๆ เพิ่น
ใบตอง
ใบตองปกครับผม
บางแน่ ก็น้อยเกิน จ้ะ ไข่ด้วยนี่จ้า
ไข่เพิ่นครับผม ไข่เห็ดละโงกส้ม
เหลือง
เหลืองเลยเนาะ
อีกไข่หนึ่งอ่ะ ออกห่างอยู่เนาะ
ห่างนี่ครับผม
ว่าห่าง
กำลังเริ่มนะครับผม คันว่าเริ่มกับว่าหลาย
เอา บานใหม่ๆ สวยๆ บานนี้จ้ะพี่น้อง ก็สิได้เอาเนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานพ่อกิ๊กท้องเสียบ่ได้มาหาเพิ่นบ่ถ่าเลยจ้ะ
เพิ่นบาน
บานก่อนเลยนะ
บานถ่าบ่
บานถ่า บานรอ
ก็อาการก็ดีขึ้นแน่ครับผมมื้อนี้
ดีขึ้น
ก็เลยมาลองเบิ่งครับผม
ลองเที่ยวปลาหลางก่อนเนาะ
แม่นครับผม บ่ทันกล้าดันภูครับผม
โอ้ย
เห็ดเผิ้งขายาวอีกบ่ครับ
นี่ดอกใหญ่ใช่
นี่แล้วเนาะ
เอ้
ครับผม
ย โอ้ย ยังบ่ทันได้แก่เด้อจ้ะพี่น้องยังหนุ่มๆอยู่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าความยาวเพิ่นพี่น้อง โศกหนึ่งพอดีเลยจ้ะ ครับ
นี่ยังขาลายจังได้จะมาออกดอกเดียวพี่น้องผมโอ้แต่ว่างามแฮงเด้อครับขาดอกสุดยอดครับผม เฮ็ดหยัง
เห็ดผึ้งติ้ว
เห็ดผึ้งติ้ว ที่เห็ดผึ้งแดงขาขนแล้วครับเพิ่นครับผม
ผึ้งติ้วผึ้งน้ำอ้อยผึ้งแดงขาขน
ดอกหนึ่งครับผมพุ่น
ดูเป็นตะหวานนี่ อันนั้นเฮาบ่เห็นเมื่อกี้ เฮาเห็นเพิ่นเพิ่นเลยได้หวานอุ้ยใหญ่เลยจ้ะ อีกดอกนึง จ้ะ อีก เมื่อนั้นได้หลายดอกอยู่ นี่จ้า อีกจ้ะ
ผึ้งขาวผึ้งไข่ด้วยครับป่าน นี่ดอกงามครับผม
งามอยู่จ้ะ กำลังบานเนาะ ดอกน้อย
มินิเพิ่นครับผม โอ้
ดอกน้อยก็แกงแซ่บเลยจ้ะเนี่ย อีกดอกจ้ะน้องแดง จ้ะ โอ้ดอกนี่
แดงเนาะ
งามบ่
ก็ถือว่างามอยู่
แต่ขานี่แหละเนาะบ่งามเนาะ
ใส่เห็ดหยัง
ขาลายจ้า
แดงขาลายครับผม
แดงขาลาย
โอ้ดอกกำลังตอแตะครับผม
ขึ้นหอดลังผู้ยังไปบ่ทันไหวเนาะพอกิ๊กเนาะ
นี่ครับ
อีกจ้ะ
อาการมันบ่ทันเต็มร้อยครับผม ดอกนี้ก็ทรงงามนะโอ้งามอยู่ครับผมบาน
งามงาม
งามนี่ครับ โอ้ได้จังสีเนาะ
คานอ้วนนี่เนาะ
ยอดเลยครับ
จ้ะ
เปิดไว้เอาได้บ่
เอาได้อะ
กำลังพอดีเนาะ
นั่นจ้ะ
โอ้คิดฮอดร้านเขาเด้ครับ
คิดฮอดเขาแม่นบ่
คิดฮอดเขาครับผม
อดเอาก่อนได้
อดเอาก่อนเนาะ
เอาเอา
เดี๋ยวสิไปสวอยเทิงผู้ใหญ่อยู่แล้วครับผม
เมื่อกี้เอาลงมาบ่ไหวเด้ น้องใหญ่กันไปเป็นลมอยู่เทิงผู้เมื่อกี้ก็เอาลงมาบ่ไหวเด้ผู้ใหญ่ปาน ในหูขาวก็ได้
มาดอกใหญ่
ใหญ่บ่ ใหญ่บ่อายกึบกึบ
แต่มีดอกเดียวเด้อครับผมบัด
โอ้ก็บ่มีเนาะ
แม่น
ขอแค่อีกจ้ะ มันบ่ได้แค่ที่อายเป็นอีหยังรูปหัวใจเลย เงินอยู่บ่ล่ะเรื่องอิหยัง จ้ะ เรื่องขาขนจ้า น้องดำอุ้ยสองตลาด อึ๊บ
คู่
ดำคู่จ้ะ หมู่เพิ่นอยู่พี้จ้ะ พี้อีกดอกหนึ่ง
ดอกนี้คือสิเป็นเชื้อเนาะเนาะ
บ่ได้ดอกนี้เป็นเชื้ออยู่ป่า ดอกนี้เอาได้ อันนั้นอีกดอกหนึ่งค่ะ จักหน่อย ต้นหลีกกไม้อีกทางนี้ดิ อึ๊บ จ้ะ อีกจ้ะ อู้ เพิ่นนี่
งามเนาะ
สวยจ้ะ ผึ้งแดงคามดอกนี่ ยืนพิงเสาอยู่นี่ จ้า ได้อยู่จ้ะ ผึ้งขาวจ้ะบัดนี้
ผึ้งขาวหรือผึ้งไข่
แม่นจ้ะ ผึ้งฝายเขาเอิ้นเนาะ
แม่น
ปาด ดอกใหญ่แท้น้อง เอาได้บ่ล่ะ
โอ้ย
แข็งได้อยู่ไอ้นะ
เนาะ
จ้ะ แข็งอยู่
ข้ามน้ำไปเอาไม่กิ๊ก เห็ดระโงกดอกหนึ่งพี่น้องผมอยู่พู้น ครับผม อยู่คนละฝั่ง สิซูมให้เบิ่งเอาครับผม
ดอกเดียวเอง สองดอกอะ
สองบ่
จ้ะ
โอ้ย ดอกงามตัวละกิ๊ก พุ่น จีบเลยครับ มีหมู่เพิ่นบ่
นี่เด้ มีแต่สอง บ่มี หาหมู่
ดอกเดียวบ่
อันนี้ดอกเดียวไอ้
ว่าหันนี่ก็อยู่ฝั่งห้วยก็สองดอก
จ้ะ แต่ว่างามอยู่ อันนี้พ่อกิ๊กเห็นนะจ้า ว่าหันกับพ่อกิ๊กเห็น
มันไข่เพิ่นบ่กิ๊ก
คนป่วยตาดี นี่บ่ โอ้ย ไข่ ไข่ขี้เกียมดอกนี้ นั่นไข่ระโงกอยู่ทางหน่อยแห้งไง
ฟอเนาะ
จ้ะ
ผึ้งขาวขาขนเด้อครับ ขนดอกใหญ่เลยครับผม โอ้ย ไม่น้องมัน แม่นบ่
ดีอยู่ได้หลาย
งามเนาะ
เฮ็ดบ่ ดอกจ้า โอ้ แมงไหม้ โอ้ ใบไม้ติดมือจ้ะ ตรงนี้เอาได้บ่เนี่ย
เห็ดกออยู่
ไม่ได้ เห็ดกอคือกัน หน่อย เข้ามาเลาะปอยังไงก็ของเขาขาขน หนึ่งดอกจ้ะ งอกเหลืองจ้า
เหลืองสมครับผมบัด
เป็นสาม
โอ้ สามดอกพี่น้องผมมื้อนี้ เออ
อ๋อ
เอาครับผม เก็บเลยครับผม
ข้างทางได้ยังไงนะ
แม่นครับ
ขี่รถมาคิดแนมเห็นจ้ะ
ออกจากป่ายางนามาครับผม มีเห็ดหยังครับผม
จ้ะ เต็มแล้วเด้อจ้ากะต่าเฮา
มาครับผม เต็มหลายเห็ดชนิดอยู่ หลายชนิดอยู่ครับ เห็นมัน
จ้ะ
อ่ะครับผม ไปต่ออีกครับ
ไป
ลุยต่อครับผม
หอยก็จังหอยเขาเกลี่ยเอาเลยนะ ไม่เบิดนะ โอ้ ของใครแต่ว่าแมงกินจ้ะ หาลายเลือดจ้ะ ผึ้งขาว
<laughs> ตัวกำลังโตโอเตะครับผม
จ้ะ อีกจ้ะ
โอ้ย งามเลยครับผม
อ้าว
ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง
ขาวน้ำเสียบน้ำเลยนี่ไอ้
แม่นครับ ไปแกงใส่กับน้องดำเนาะ เอ้ย <laughs> ขาวกับดำแกงใส่กัน
อีกจ้ะ
กำลังตะเปาะ
ตะเปาะ คำละดอก ดอกละคำจ้ะ โอ้ แมงกิน ขานิดหน่อย ระโงกขาวจ้า
กำลังงะครับผม
จ้ะ
ใช้ละหมู่เพิ่น
คุณเลยอ่ะ
ใช่ละ
โอ้ย
โอ้ย
พี่ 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 โมคนจูมอยู่นี่ สองจูม จูมหนึ่งนี่ จูมหนึ่ง เอาจูมอีกจ้ะ
จูมเพิ่นมา
จูมเพิ่น อู้ มีแต่หมด
นี่ครับ หมดเอียงเลยๆ
หมดไว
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 ใครอยู่เพิ่นบ่ค่อยกัด เพิ่นมีแต่ไต่มันหวยเนาะ
ดอกนี้
โอ้โห เห็ดละโงกก็จะมัน
อึดเนาะ
อึดครับ เอาเก็บรวมๆ กันไปครับ
จ้ะ สีเหลืองส้มก็มี
เหลืองส้มหวาน
แต่มีดอกเดียวอ้าย เหลืองส้ม กอแดง อันนี้เขาสีปานใดอยู่ แต่ก็โดนซิมไปเลยจ้ะ ผึ้งไข่จ้ะ งามตัวละ
เห็ดกอได้บ่
เห็ดกอพอกิ๊กจ้า
โอ้ เห็ดกอเกิดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้
ดอกนี้ไม่กี่เคียง
ล่มปองงองเลยครับผม
ล่มปองงอง พอเกิดตื่น พอดีแกง อีกดอกหนึ่งพี่ มา สองดอกก็อาจว่าดอกงามเป็นสอง
ดีตัวว่าดอกหนึ่งเห็นสองนะ อุ้ย ว่าสอง อ้าว เคลียร์ลมอยู่แล้วพี่น้องผม
อ๋อ มันมีไม้รัด
โอ้ยเนาะ
อ๋อ พอดีตัวเขาได้เก็บเนี่ย มองเพิ่นเด้อพี่น้อง
เคลียร์อีกเบิ่งเอาจังนั้น โอ้
รุนแรงเนาะ
รุนแรง
พลังยังหลายบ่ นี่จ้ะ กำลังเข้าสี หนึ่งดอก ก่อแดงจ้า จ้ะ ยังบ่ทันแดงปานใดอยู่เนาะ
ยังไม่ทันมีสี
อ้ายเห็ดอันนี้ ผึ้งแดงขาขน หรือว่าผึ้งน้ำอ้อย ดอกงามอยู่เด้อ้าย เอาหยังบ่ใส่หัวไว้ จ้ะ งามๆ เลยเนาะ
สวยสวย
น่ะ
วันนี้ เอาเกี่ยวดีๆ อย่ามันหล่มเด้อ
เยอะ มันหันมีไม้ซื่อๆ ดอกอ้าย ก็เลยล้ม มีไม้ต่ออยู่ขาเรา เราก็ล้มตัว
หมด
ลี่อยู่นี่บ่
เอาเร็วๆ เด้อ มดกำลังแตก
เอาบ่
แม่น
แต่ขึ้นพวกกิ๊กตัว บ่ได้ขึ้นมากิ๊กตัว
เออ
เอา นี่อีกดอกหนึ่งจ้า สวยๆ เลยจ้า อ้าว นี่เป็นจังได๋
โอ้ ดอกนั้นเอาบ่ได้แล้วล่ะ ดอกนี้ดิ
สองดอกเนาะ ดอกนี้เป็นเชื้อ ดอกนี้ก็เป็นคือกันบ่จ๊ะ เดี๋ยวเบิ่งกัน อู้ มันเปิดหก
เป็นคือกันนะกิ๊ก
เป็นบ่ เอาไว้บ่
เอาไว้ซะ เอาเป็นเชื้อต่อไป เป็นจังได๋ <laughs> คือหน่อย
เอาได้อยู่ดอก แต่ว่าขาต่ำต่ำ จนขาต่ำแฮงจ้ะพี่น้อง
ส่งไปทางงามเลย
ได้ อุ้ย เอ้า ดอกนี้บ่เห็น
พี่น้อง ดอกใหญ่ๆ ผัดเคี่ยวไปเลย
บ่เห็นเด้ เอา
อยู่ เอาเลยกิ๊ก เอาเลย
บ่เห็นเพิ่นเนาะ เพิ่นเฮียงกันงามๆ เนาะ แม่น เห็นแต่ดอกน้อยเพิ่นจ้ะพี่น้อง ตื่นๆ ก็ปีนเผาออกเนาะ นี่จ้ะ
ฝนตกดูหลายเพิ่นละเปื้อนเนาะ
จ้ะ
คันขาดฝนเลยจักหน่อย แดดๆ แน่จักหน่อยพี่น้อง ผมคิดว่าสิออกหลายอยู่เห็ด เห็นไหม โอ้ย เด้อครับผม
อู้ แต่ว่าขาเพิ่นนี่ อันนี้มีแมงจักหน่อยเนาะ ได้อยู่อ้าย ได้อยู่ดอกนึง
เป็นสีไปข้างหน้าเนาะ
นี่จ้ะ
อุ้ย ครับ พอดีกรอบๆ นะครับเนี่ย
แม่นจ้า
หาไปหามาพี่น้องผม กะเบิดหม่องหาเลยนะครับผม มันสิพาเมือครับผม ไปเบิ่งผลงานกันครับผม บาดนี้คือรถพุ่นนะครับผม เมื่อยหลายครับมื้อนี้ เห็ดก็หายากอยู่ครับ แต่ก็พอได้อยู่ เล็มไปเรื่อยๆ ครับผม หม่องละเล็กละน้อยครับผม นะครับผม ไปเบิ่งผลงานกันครับผม มาครับ มาเบิ่งครับผมบัดนี้ ผลงานแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กครับผม
พาคนโซ่มาหาเห็ด
<laughs> อ่ะ อีกตาหนึ่งครับผม อยู่นำพ่อกิ๊กพายครับผม
หมานอยู่จ้ะพี่น้อง ถือว่าหมาน ถือว่าได้ว่าหมานอยู่จ้ะ หายากอยู่จ้ะ แต่ก็หาได้อยู่เนาะ
แม่นครับผม
พอได้อยู่จ้ะ คันออกมาหาก็ได้ ก็จะเป็นเห็ด มื้อเช้าเฮาได้เห็ดผึ้งแดงคามเนาะ
แม่นครับผม
ผึ้งแดงคาม แล้วก็ผึ้งขาวแคน กับผึ้งดำ มื้อนี้ผึ้งดำบ่หลายปานใดเนาะ
ครับ
ก็เป็นผึ้งขาวผึ้งไข่ เห็ดละโงกก็มีเล็กน้อยจ้ะ ก็เห็ดกอแดงจ้ะ กะตานี่เป็นเห็ดผึ้งนกยูงขายาวเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดผึ้งนกยูงได้สามดอกจ้ะ ขายาวๆ แล้วก็ผึ้งแดงขาลาย แล้วก็ผึ้งดำ ผึ้งขาวแคนก็มีจ้ะ ผึ้งดำดอกใหญ่ๆ จ้ะ กะตานี่เป็นมีผักส้มออบแอบนำเด้อจ้ะ
แม่นครับผม
บ่แม่นเห็ดเบิดเด้อจ้ะ เป็นผักออบแอบนำเนาะ
แม่นครับผม
ผึ้งขาลาย เห็ดละโงกเล็กน้อยจ้ะ แต่ว่าโดยรวมเฮาก็ถือว่าหมาน ส่วนกะตานี่เป็นเห็ดล้วนๆ จ้ะ
เป็นเห็ดคัดเนี่ยครับ อยู่ครับ กะตาหน่อย
ดอกงามๆ เนาะ
แม่นครับผม
จ้า
ใบตองเอาออกนะเมื่อกี้
ได้ละ
ตากใบตองก็ไปนำ
ผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะ เป็นคลิปของวันที่ 6 เนาะจ้ะ 6 กรกฎาคม 2568 แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไหนอย่าลืมซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังใจคือเก่าล่ะจ้ะ ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
ขอบพระคุณที่เป็นห่วงอาการพ่อกิ๊กเนาะ ที่ถามไถ่กันเข้ามาเนาะจ้ะขอบพระคุณหลายๆ
ครับผม
เด้อจ้ะ อาการไข้แน่ดีขึ้นแล้วล่ะจ้ะ มื้ออื่นอาจจะได้ขึ้นภูเนาะ
กะบ่แน่ครับผม เบิ่งไปซะก่อนครับผม
<laughs> จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า กล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณเอื้อยอ้าย ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ท่านครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม ที่สนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้พ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กตลอดมาครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ